ข่าวขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐ วันนี้ มีการจัดฉลอง วันเกิดทักษิณครับ พรุ่งนี้ วันเกิดทักษิณ ยี่สิบหก กรกฎาคม ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้คือคุณพายัพชินวัตรน้องชายของท่านทักษิณ ไปจัดงาน ที่ภาคอีสานนะครับ แล้วก็ ท่านทักษิณก็ มีการโฟนอินเข้าไป ไทยรัฐลงข่าว คุณทักษิณบอกปีหน้าเจอกัน เรื่องนี้ นี่นะครับไทยรัฐลงข่าวปีหน้าเจอกัน หลายฉบับลงข่าวนะครับ กรุงเทพธุรกิจ เครือข่ายเสื้อแดงอวยพรวันเกิดทักษิณเจ้าตัวโฟนอินลั่นปีหน้าเจอกันที่ไทย จะเห็นว่า ข่าวก็ลง เป็น ธรรมดา แต่ถ้าไปเจอข่าวของ แนวหน้าหัวเหลือง ก็จะบอกว่าแมวโวอีกแล้วประกาศกลับไทยกลางปีหน้า ไทยโพสต์เหลืองจัดก็เช่นเดียวกันครับต้องใส่ไข่บอกฟุ้งแมวฟุ้งปีหน้ากลับ ผมก็เลยอยากจะแจ้งข่าวให้ท่านทราบว่าที่สหรัฐอเมริกา ที่ลอสแอนเจลิส คนไทยผู้รักประชาธิปไตย ก็จัดงานวันเกิดทักษิณเหมือนกันทักษิณก็โฟนอินเข้ามา พูดยืนยันว่าปีหน้ากลับ ใครจะเอ่อจะมีการบอกว่า ทักษิณโมทักษิณโว อะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้สถานการณ์ ที่เรา วิเคราะห์และได้รับรายงานมาว่า วังกำลังคิดหนักเรื่องคุณประยุทธ์ จะตัดสินใจอย่างไรต่อสถานการณ์ต่อไป หลังจากอุ้มมาแปดปีแล้ว นะครับ ในภาพที่เห็นนี้เป็นการจัดงานที่ลอสแองเจลิสนะครับ แล้วก็ ท่านไปดูได้ ใน Sunai ทีวี นะครับโหวตประยุทธ์เหม็นเห็นเมืองไทยพังฟัง Happy Birthday ฟัง Happy Birthday ทักษิณ ยู เอส เอ ถ้ามองกันอย่างลึกๆสายสัมพันธ์ต่างๆ มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันถ้ามีการแลนสไลด์ เปลี่ยนรัฐบาลเพราะทักษิณวันนี้ ความผิดต่างๆจริงๆไม่มีครับมีแต่การยัดเยียดข้อหาให้ เท่านั้นแหละ วันนี้ หลายคนก็กลับได้ โดยเฉพาะที่ มีปัญหากับคุณประยุทธ์ อย่างคุณโดงอรรถชัยนั่นเขาก็กลับไปแล้ว แล้วถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงทางการเมืองขึ้น เพื่อไทยแลนด์สไลด์ก็แน่นะครับนั่นคือสัญญาณที่ จะต้องประเทศไทยจะต้องกลับสู่ภาวะปกติ โอกาสที่จะต้อง ทักษิณจะได้กลับไปเพื่อที่จะ ทำให้สถานการณ์บอกสัญญาณว่า ประเทศไทยกลับคืนภาวะสู่ปกติแล้ว หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าทักษิณจะกลับได้ แต่เท่าที่ผมได้โฟนอินไปดูจากใน คลิปของ Sunai ทีวีนะครับ Sunai ทีวี Sunai Fanclub ท่านก็ยืนยัน ว่าท่านจะกลับได้ อย่างมั่นใจ เอาละครับนั่นไม่เป็นไรแต่นี่คืองานวันเกิดทักษิณวันที่ยี่สิบหก กรกฎาคมพรุ่งนี้ อีกสองวันเป็นวันเกิดรัชกาลที่สิบ แม่บังเอิญวันเกิดสองวันนี่มันใกล้กันเหลือเกิน นะครับแม้จะเป็นคนละปีก็จริงแต่ว่ายี่สิบหกกับยี่สิบแปด ก็อาจจะมี ฝ่ายบางฝ่ายก็จะใส่ไฟทักษิณว่าจัดงานวันเกิด ทั่วประเทศทั่วโลกหมด อ่าแล้วไม่ไม่จัดให้วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมบ้างหรือ ผมก็จัดให้ไปแล้วนะครับใน Sunai ทีวี แต่ การจัดงานของทักษิณนั้นไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินไม่ได้ใช้เงินภาษีอากรของประชาชนเป็นความสมัครใจเป็นความรัก ความผูกพันของประชาชนที่มีกับทักษิณ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ต้องจัดโดยเฉพาะในอเมริกาแกนนำจัดคือคุณชาวซื่อแท้นี่ และเพื่อนทีมงานของเขาเนี่ย เขาก็มองปัญหาว่า เมื่อคุณทักษิณเป็น อดีตนายกรัฐมนตรี แล้วไม่ได้รับความเป็นธรรม คุณทักษิณก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไปแล้ววันนี้ แน่นอนครับ ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ก็อาจจะเห็นว่าเอาแล้ว งานวันเกิดรัชกาลที่สิบล่ะ เอางานวันเกิดรัชกาลที่สิบเขาก็ต้องจัดอยู่แล้วนี่ครับคุณประยุทธ์ก็อ้างว่าจะจัดให้ยิ่งใหญ่โดยไฟบังคับพิธีการ ทางราชการนี่เขาต้องจัดให้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะได้ใจ จริงๆหรือว่าได้จัดตามระบบราชการนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่วันนี้นะ ผมก็พยายามติดตามข่าวตลอด และให้ฝากให้เพื่อนๆได้เฝ้ามองว่าวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย การจัดงานวันเกิดของรัชกาลที่สิบจะเป็นยังไง จนถึงวันนี้ยังไม่มีข่าวคืบหน้าการเตรียมการเลยครับ อันนี้เป็นภาระของคุณประยุทธ์นะ ดังนั้นให้ท่านจับตาดูว่า ในหลวงรัชกาลที่สิบจะเสด็จออกร่วมงาน พิธีต่างๆหรือไม่ หรือจะส่งแต่ตัวแทนไปปล่อยนกปล่อยปลาตามหน้าที่ตามประเพณี แต่แน่นอน วันนี้งานจัดงานสันนิบาตซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ เอ่อ การ จัดงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ คุณประยุทธ์และรัฐมนตรีจะได้เข้าเฝ้าใกล้ชิด ถวายพระพร กับรัชกาลที่สิบนั้น เราไม่เห็นเลยครับตั้งแต่ขึ้นครองราชย์ไม่เคยร่วมงาน สันนิบาต ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาเลย ปีนี้จะมีไหม คุณประยุทธ์จะแห้วหรือเปล่าทั้งหมดนี้จะเป็นสัญญาณทางการเมืองให้เราเห็นความจริง จากงานวันเกิดทักษิณ เรามาพูดถึง เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ จากงานอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จ ต่อไปดูอะไรครับ ดูคลื่นการปรับคณะรัฐมนตรี หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ เขาก็ อ่านเกมนี้หลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าต้องมีการ ปรับคณะรัฐมนตรีแน่นอน ผมเองก็มองว่าจะต้องมีครับ แล้วยังมีสูตรออกมาเลยครับจากกรุงเทพธุรกิจมีห้าสูตรคนนั้นปรับไปนี่คนนี้ปรับไปไปนั่นแต่ผมยังไม่ยืนยันว่าจะมีสูตรเหล่านี้จะถูกต้องแต่ถามว่ามีการปรับไหม มีแน่นอนครับ เอ้า มีแน่นอนเพราะอะไร ก็เพราะข้อเท็จจริงการลงมติ มันเกิดแตกกันหมดเลย ที่ใครบอกว่า รัฐบาลผ่านมติหมดทุกคนทั้งรัฐมนตรีสิบเอ็ดคน ผมบอกว่าไอ้นั่นเป็นเรื่องจอมปลอมมันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าดูเนื้อกันจริงๆใครก็รู้หมดว่า คุณประยุทธ์และครม.ทั้งสิบเอ็ดคนสอบไม่ผ่านครับ เพราะไม่มีใครตอบคำถาม ของฝ่ายค้านได้ชัดเจนเลย แต่เมื่อผ่านก็เป็นเกม แต่ ในเกมนั้นมันบอกถึงความแตกแยก นะครับนี่ไงครับ ข่าวประชาชาติธุรกิจหกกลุ่มหกสสกลุ่มปากน้ำ ไม่ไว้วางใจอนุพงศ์ เขย่าเก้าอี้มทหนึ่ง ไทยโพสต์บอกว่าเบื้องลึกกลุ่มปากน้ำพปชรเขย่าเก้าอี้มหาดไทยหนึ่งไม่เหลียวไร้งบเพราะไร้งบพัฒนาพื้นที่ นะครับ ฐานเศรษฐกิจบอกเปิดเบื้องลึกหกสสพปชรโหวตไม่ไว้วางใจอนุพงษ์เผ่าจินดาเขย่าเก้าอี้มทหนึ่ง มติชนบอกชัดอนุพงษ์กับสุชาติ เจอหกเสียงสสพลังประชารัฐกลุ่มบ้านใหญ่อัศวเหมโหวตล้ม ในหกคนนี้ เป็นกลุ่มของ ปากน้ำที่เรียกว่ากลุ่มบ้านใหญ่ของวัฒนาอัศวเหม มีสองคนนะครับนามสกุลอัศวเหมอยู่ในกลุ่มนี้เลยนะครับ คือ เอ่อ คุณ คุณนายอัควัฒน์อัศวเหม และนายต่อศักดิ์อัศวเหม สองสส สะท้อนให้เห็นว่าความแตกแยกความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐไม่ได้มีเฉพาะกลุ่มธรรมนัสเท่านั้น แต่โฟกัสไปที่นายอนุพงษ์เผ่าจินดาที่เราวิเคราะห์กันมาตลอดว่าเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยที่ไม่มีใครชอบเลยในพรรคครับ แล้วนายสุชาติที่โม้เหลือเกินรัฐมนตรีแรงงานว่า รับรองได้เสียงมากเต็มที่ครับไม่มี ภาคตะวันออกเราแน่นปึก วันนี้ถูกท้าทายแล้วหกคนครับหกเสียง ในในพรรคประชาธิปัตย์ก็เจอครับ จุลินทร์มาที่โหลลูกพรรคตั้งกัดประชาธิปัตย์ยกเครื่อง ในพรรคประชาธิปัตย์นั้น มี มีทั้งสสในประชาธิปัตย์ด้วยบวกกับสสพรรคชาติไทย ไม่ไว้วางใจกลายเป็น หัวหน้าพรรครัฐมนตรีว่าการ ได้รับคะแนนเป็นที่โหลครับ ภาวะการอย่างนี้เองมันบอกสัญญาณว่าต้องมีปรับครับ ต้องมีปรับแน่ไม่ปรับไม่ได้ไม่ใช่กรณีของ เอ่อเอ่อนายพล เล่นงานร้อยเอกธรรมนัสนะครับ แต่งานนี้คือความไม่พอใจภายในพรรคมันเห็นชัดโดยเฉพาะ โฟกัสไปที่นายอนุพงษ์เผ่าจินดา แต่เหตุการณ์ในพรรคประชาธิปัตย์นั้น ดูสำนวนในชวนสิครับ ในชวน ความจริงเนี่ยการได้คะแนนน้อยที่สุดเป็นหัวหน้าพรรคในครม.ก็ยังได้น้อยที่สุดเนี่ยมันหนักที่สุดแล้วครับแต่ในชวนบอกว่าในชวนปกป้องจุรินทร์บอกคะแนนไว้วางใจน้อยที่สุดชี้ตัวเลขวัดอะไรไม่ได้ เป็นยังไงครับ อันนี้ลิ้นตวัดถึงใบหู คือสภาพการทั้งพรรคประชาธิปัตย์เหตุในพรรคประชาธิปัตย์ก็ดีเหตุในพรรคพลังประชารัฐเองก็ดีซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลนั้น ได้กลายเป็นปัญหาที่ไม่เกิดความไม่มั่นคงภายในรัฐบาลแล้ว ถ้าประยุทธ์ยังจะอยู่ต่อไปจนถึง ปีหน้าครบสมัย ถ้าไม่ปรับก็จะยิ่งทรุดลงไปอีกดังนั้นการปรับครม.จะต้องเกิดขึ้น แม้ว่าวันนี้หนังสือพิมพ์มติชน ยืนยันว่าไอ้เจ้าเบื้อกตู่ยังปากแข็งอยู่ไม่มีปรับครม.เชื่อขนมกินได้ครับว่ามีแน่ๆรอพ้นกันยาหลังข้อสรุปปมแปดปีก่อน เบื้อกตู่ยังไม่ปรับ เพราะมันยังมีอีกอีกล็อกหนึ่งนะครับเรื่อง เอ่อตีความเรื่องแปดปีแต่ผมเชื่อว่าเรื่องแปดปีนี่ผ่าน แต่เรื่อง เอาห้าร้อยหารนี่ชักไม่แน่ใจครับ ถ้าห้าร้อยไม่ผ่านนี่เป็นเรื่องใหญ่ ที่คุณประยุทธ์จะต้องรับผิดชอบเพราะคุณประยุทธ์สั่งการไปซึ่งทำผิดกฎหมายในเรื่องนี้นะครับ แล้ววันนี้มีข่าวที่ผมไม่เชื่อ แต่เป็นข่าวจริงแต่ไม่เชื่อว่าจะมี การลงโทษ นั่นคือข่าวจากข่าวสดบอกปปช.สั่งรวบรวมข้อมูลสสรับกล้วยเผยมีโทษหนักทั้งคนให้และคนรับ เชื่อขนมกินได้ว่าไม่มีโทษอะไร เพราะนี่คือยี่ห้อป ปปชลูกน้องของเอ่อ ไอ้เจ้าป้อมนะครับ ในการดูแล ซึ่ง เราก็พิสูจน์มาหลายเรื่องแล้วครับ ว่า เผด็จการมันคุมองค์กรอิสระหมดแล้วแต่วันนี้ก็ต้องเล่นปาหีเพราะว่านายธรรมนัสทำลายหลุด มีสสกี่คนไปรับกล้วยเดือนละแสนเดือนละแสน นี่มันกี่เดือนมาแล้วอ่ะจำนวนนี่แต่ละคนรับกันไปไม่รู้กี่ล้านแล้ว นะครับ เอาละทีนี้เรามาดู ข่าว พิเศษหน่อยนะครับ ก่อนที่จะถึงข่าวพิเศษผมจะเก็บข่าว เรื่องสถานการณ์การเมืองวันนี้ นี่ก็เป็นข่าวที่ชัดอีกอันหนึ่งนะครับของ เอ่อข่าวสดเปิดปมหกสสปากน้ำกระตุกหนวดเสือโหวตคว่ำมทหนึ่งกับเจ้ารัฐมนตรีเฮงเพราะ เรื่องนี้ก็คือความขัดแย้งกันในพรรค และผมบอกความจริงนะครับ ในระบบเช่นนี้ที่คุณประยุทธ์สร้างขึ้นมา เมื่อรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ ไปรวบรวมผู้คนสสที่ไม่มีอุดมการณ์มาอยู่ร่วมกันมันก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้แล้วไม่มีใครกลัวใครหรอกครับ ผมผ่านชีวิตมาแล้วไม่มีใครกลัวใคร ถ้าถึงจุดเขาก็จะคอยเช็คบินอย่างนี้แหละ นะครับ และสุดท้ายก็ รัฐมนตรีมหาดไทยที่ว่ามีอำนาจเหลือเกิน เป็นบิ๊กนั่นเบื้อกนี่นั่นแหละ เป็นยังไงล่ะครับเขาไม่โหวตให้เฉยๆหกเสียงมีอะไรไหมอ่าไล่เขาออกได้ไหม สุดท้ายหอกก็หวนกลับมาแทงประยุทธ์เองไล่ออกไปก็ไม่ไม่ไม่เสียหายอะไรนี่ ไม่ต้องมีวินัยพรรค เป็นยังไงครับเมื่อคุณร่างรัฐธรรมนูญอย่างนี้ เก็บข่าวนิดนึงครับอันวาสาและสสประชาธิปัตย์จากภาคใต้นะฮะ โหวตล้มจุรินทร์หัวหน้าพรรคตัวเองครับ แล้วก็ชาติไทยพัฒนาก็ร่วมด้วย อีกสามคน ไม่โหวตให้ ข่าวทั้งหมดนี้นะครับ อนุพงษ์เจอหกสสพลังประชารัฐกลุ่มบ้านใหญ่อัศวะเห็น ล้มโหวตล้มสองสสปชปโหวตล้มประยุทธ์ประยุทธ์ยังเจอเลยครับ <laughs> อนุพงษ์ไหนว่าบิ๊กไง ประยุทธ์เป็นไงบิ๊กเป็นยังไง สองสสประชาธิปัตย์โหวตไม่ไว้วางใจประยุทธ์ครับ ด้านเศรษฐกิจไทยเสียงแตก มีสี่คนสวนธรรมนัสอีก อย่างนี้ ไม่เรียกว่าเละแล้วจะเรียกอะไรครับ แล้วอย่างนี้เหรอครับที่ที่รัฐบาลชนะ ผมบอกว่า ผลจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ต้องไปดูที่มือ ดูผลจากการอภิปรายเปิดโปงการทุจริตประพฤติมิชอบดูผลกระทบ จากผลการอภิปรายนั้น ทำให้เงื่อนไข ภายในที่อ่อนเปราะมันเปิดออกมาเองครับ แตกพังเละกันไปหมด เดี๋ยวครับ มาดูข่าวในราษฎรสำนักหน่อยนะฮะ ภาพข่าวนี้ แพร่ออนไลน์ไปหมดไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าใกล้วัน คล้ายๆวันใกล้วันพระราชสมภพของรัชกาลที่สิบหรือเปล่าไม่ทราบ มีการโพสต์รูป สี่คนสี่คนครอบครัว ไม่มีก้อย นะครับ นี่คือ ตัว ตัว กลุ่มในราชสำนัก ที่ถือว่าเป็นกลุ่มพิเศษ แกนอำนาจพิเศษเลยก็คือ รอสิบ ราชินีนุ้ยองภาและ สิริวัณวลี ภาพนี้ อาจจะออกมา เปิดออกมาในช่วง ใกล้วันเฉลิมพระชนมพรรษา ผมได้พูดไปหลายครั้งแล้วว่า ถ้าเราจะใช้ความใช้อำนาจบังคับให้คน จงรักภักดีเนี่ย ไม่ใช่จงรักภักดีด้วยความรักเนี่ยมันยาก ดังนั้นการใช้อำนาจ ที่จับผู้วิจารณ์เห็นต่างทั้งหมดเข้าคุกแล้วก็ไม่ให้ประกันตัว แม้จะมีการ อดอาหาร ขอร้องสิทธิ์ขอ ขอเรียกร้องสิทธิการประกันตัวตามกฎหมายศาลก็ไม่ยอมเนี่ยอะไรเกิดขึ้นต่อไปครับ ในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม ท่านดูภาพโฆษณานะครับ คล้ายๆบัตรงานศพ เขาเขียน ยี่สิบแปด กรกฎาคมนักเรียนล้ม ไม่ได้บอกว่าล้มอะไรนะล้มไปยันน้อยเนี่ย ขอเรียนเชิญแต่งชุดดำไว้อะไรกระบวนการยุติธรรม ที่ไร้ซึ่งความยุติธรรม จับคุมขังผู้ คิดต่างทางการเมืองด้วยศาลส่วนบุคคล ตำรวจอัยการศาลเรือนจำเป็นของคู่กรณี แม้แต่เหนือบัลลังก์ศาลและหน้าศาลยังมีรูปคู่กรณีแห่งคดีอยู่เช่นนี้แล้วความเป็นกลางของกระบวนการยุติธรรมจะมีได้อย่างไร เมื่อความอยุติธรรมกลายเป็นกฎหมายการต่อต้านจึงเป็นหน้าที่ นี่คือ แรงโต้แย้ง จาก ประชาชน ที่เขาเห็นความไม่เป็นธรรมมากขึ้นในการยัดข้อหา หนึ่งหนึ่งสอง การต่อต้านกษัตริย์ในรูปการต่างๆกำลังเกิดขึ้น ไม่หยุดยั้ง แม้ว่าจะมีการใช้อำนาจเพื่อให้ ขู่บังคับให้กลัวก็ไม่มี นี่คือรูปธรรมที่ผมนำมาเสนอในข่าวที่ขาดหายไปในประเทศไทย และอีกข่าวหนึ่ง ที่ไม่มีในประเทศไทยแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจากสายข่าวรายงาน เมื่อวันอาทิตย์หลังจากเสร็จการลงมติในสภา การอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว ทีมงานของรัชกาลที่สิบ สรุป สรุปสถานการณ์ เพื่อจะถวายรายงาน ผ่านขึ้นไปถึงรัชกาลที่สิบ และ ในการสรุปนั้นมองว่า คุณประยุทธ์น่าจะอยู่ต่อไปไม่ได้ โดยเฉพาะไปสู่การเลือกตั้งนั้น ไม่มีทาง และข้อสรุป ภายใน ที่นำขึ้นถวายรัชกาลที่สิบนั้น ได้ประเมินสถานการณ์ว่า ผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น เสียงของพรรคเพื่อไทยจะได้มาก แต่เขาไม่ได้สรุปว่าแลนด์สไลด์นะครับเขาสรุปว่าได้จะได้มาก และโอกาสที่คุณประยุทธ์จะชนะเลือกตั้งนั้นไม่มี ก็จะนำขึ้นถวาย รายงาน ให้รัชกาลที่สิบทราบ นี่คือ เป็น ข่าวที่ขาดหายไปในประเทศไทย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสดวันนี้ แล้วก็ ท่านช่วยโหวตด้วยว่าเมื่อ ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินสถานการณ์อย่างนี้แล้ว ประเทศไทย มีโอกาสที่จะเป็นอย่างศรีลังกาหรือไม่นะครับ